ไปดูปฏิบัติการของ F Shiphook กันบ้างวันนี้จัดไปเมื่อวานจัดไปสามมื้อวันนี้ก็เลยจัดให้อีกสองมื้อนะครับคุณผู้ชม F Shiphook จำนวนสี่เครื่องออกปฏิบัติการทางอากาศสองรอบทิ้งบอมสี่จุดแล้วก็สามารถกลับฐานที่ตั้งได้อย่างปลอดภัย พื้นที่เป้าหมายก็คือบริเวณโดยรอบเขาพระวิหารตาเมือนทมภูมะเขือ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นขุมกำลังของเขมรที่ใช้ตั้งปืนใหญ่แล้วก็จรวดยิงลงมาบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็โรงพยาบาลซึ่งทหารเขมรชั่วช้าทำลายอาวุธทำลายฝ่ายตรงกันข้ามก็คือไทยนี่แหละโดยไม่คำนึงถึงมนุษยธรรม คือตอนนี้ไฮไลท์ของ เอ็ม สิบหก ก็ต้องตามหาให้เจอ ว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ย อาร์ ดับเบิลยู เจ็ดสิบ ของเขมรเนี่ยที่เป็นปืนจรวดเนี่ยมันเอาไปตั้งไว้ตรงไหนบ้างก็จะใช้วิธีการเอาปืนใหญ่ยิงถล่มแล้วก็ เอ็ม สิบหก ทิ้งบอมนะครับรวมไปถึงการใช้โดรนนะเรามีโดรนด้วยนะ โดรนถล่มทหารเขมรเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมจะรายงานให้ฟังว่าวันนี้โดรนทันสมัยของเราเนี่ยนะครับบอมใส่ฐานทหารเขมรตายไปกี่คน ส่วนเรื่องพระวิหารเมื่อสักครู่ผมก็บอกแล้วนะครับว่าข้อมูลจากกองทัพบกไม่ยึดนะครับ ใช้แค่เพียงลักษณะการตรึงกำลังเอาไว้เท่านั้นก็สอดคล้องกับข้อมูลจากคุณวาสนานาน่วมบอกว่าทหารไทยไม่มีเป้าหมายยึดปราสาทพระวิหารคืนแต่ต้องการปกป้องแนวแผ่นดินไทยในแนวรบพระวิหารจากการรุกรานของเขมรยึดหลักสากล มีรายงานจากกองทัพบกว่าฝ่ายทหารไม่มีเป้าหมายจะยึดนะครับแม้มันจะเป็นแม้จะเคยเป็นของไทยมาก่อนหากจะเอาคืนต้องใช้มาตรการต่อสู้เรื่องเอกสารหลักฐานและก็กฎหมายระหว่างประเทศแม้ว่าศาลโลกจะตัดสินให้เป็นของกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า จะไม่เป็นธรรมก็ตามแต่นะครับการสู้รบในครั้งนี้ทหารไทยจึงไม่ได้มีเป้าหมายไปที่ปราสาทพระวิหารเพราะเรายึดหลักกติกาสากลและทำให้ฝ่ายกัมพูชาไทยมีความประสงค์ต้องการยึดปราสาทคืนซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคำตัดสินของศาลโลกนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับ